วันนี้จะพามาล้างทำความสะอาดเครื่องทองเหลืองนะคะ
อืม
แจกันจ้ะแจกันเก่าที่เป็นทองเหลืองนะทุกคนแต่มันดำมันคล้ำมากเลยเราจะมาล้างเชิงเทียนกันทำความสะอาดน้ำเปล่าออกก่อนนะคะ ล้างออก
อันนี้น่าจะหลายปีแล้วเนาะน่าจะประมาณนะ
หลายปีแล้วจะเป็น
ยี่สิบปีได้แล้ว
ยี่สิบปีได้นะเนี่ย เรามาล้างฝุ่นกันออกก่อน
เครื่องทองเหลืองเก่าที่เป็นแจกันและก็เชิงเทียนนะครับ เราจะมาขัดทำให้มันเหมือนใหม่
ทำความสะอาดด้วยน้ำส้มสายชู
ครับ เรามีน้ำเปล่าเลยครับเติมน้ำเปล่าให้
ประมาณ สามช้อนกาเอาจ้ะ กาไปเลยใส่เยอะหน่อยเพราะว่าสภาพเรามันคือสิเกาแห้งนะ แล้วก็เกลือ จักช้อนหนึ่ง
ช้อนโต๊ะนี้
จ้ะจักช้อนหนึ่งใส่ไปเลยของเรามันดำมาก เดี๋ยวจะเติมบักนาวเข้าไปหนึ่งลูก เติมมะนาวหนึ่งลูก บีบเลยจ้ะ อันนี้เป็นผงทับ กระดาษ เราจะแช่ กวนๆจ้ะเก้าวิดีได้จ้ะ
โอ้โหเก่ามาก เครื่องทองเหลือง
เราจะมาดูว่ามันจะเหลือง
มันจะมาทำให้
กลับ กลับสภาพได้เลยละจ้ะ
กลับสภาพมาเหมือนใหม่ได้ไหม
ดูสิ เชิงเทียนเราก็ใหม่ๆนะแต่ว่าไม่ได้ใช้นานนะทุกคนใส่งานหลายมันถือถูกถือควันยังสินะจ๊ะมันดำเราก็เอามาแช่อย่างนี้เลยทุกคนแช่ให้มันถ่วมเลยจ้ะ แช่น้ำให้มันท่วม แล้วเราก็จะมาดูกันว่าอีกหนึ่งชั่วโมงอ่ะ มันจะเงากลับคืนมาสภาพได้ขนาดไหนทุกคน
เราเราค่อยมาขัดดูอีกเนาะว่าจะขัดว่าจะขัดออกไหม
จ้ะเราต้องมาขัด จะขัดออกไหมเพราะว่าตัวนี้น่าจะยี่สิบปีแล้วทุกคน เดี๋ยวจะเพิ่มกรดจากมะนาวด้วยน้ำส้มสายชูเติมหน่อยสภาพมันคงจะหนัก เราก็มาดูต่อนะคะว่ามันจะเงาได้ขนาดไหน
โอเค
ขอบคุณค่ะ
หลังจากไอ้
แช่ไว้หนึ่งชั่วโมง
แช่ไว้หนึ่งชั่วโมงเนาะ เรามาดูกันว่าเราจะขัดออกไหม ครับ
สภาพขนาดยังไม่ขัดได้แต่ขนาดยังไม่ขัดนะคะ นี่ทุกคนเนี่ยจับออกไม่ใช่แจกันอ่ะทุกคนดูสิทุกคนดูสิ
นี่เป็นแจกันนะครับแจกันทองเหลืองครับ โอ้
ดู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 
มองเห็นเดี๋ยวนะครับ
ดูสิ ที่ยังไม่ทันได้ขัดเลย
เดี๋ยว เราจะเอาผ้ามาลองขัดดูก่อนนะครับเพ็ญนภา
นี่นี่ดูสิทุกคนหน้าตาประมาณนี้เลยนะ ใช้สกอตไบรท์ขัดออกเลยค่ะทุกคน ดูนะ สิ เนี่ย ไม่คิดว่ามันจะออกขนาดนี้เหมือนกัน
เพ็ญนภาเอาผ้าครับ
นะขอเช็ดตรงนี้ออกก่อนอย่างเงี้ยทุกคนมันเป็น มันเป็น นี่ เช็ดให้ดูพอประมาณก่อนนะทุกคน ว่ามันสะอาดจริงไหม ทองเหลืองที่เราทำความสะอาดด้วยน้ำส้มสายชูกับ
เกลือ
มะนาวเกลือ
ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงครับเรามาขัดกันดู มันจะดูเหมือนใหม่ไหม
ตัวไหนที่มันคราบหนักๆเราก็จะขัดหน่อยนะทุกคน เพราะว่านี่มันอาจจะโดนควันเขม่าของควันแล้วก็เทียนจากน้ำตาเทียน
เทียนเนาะ
ตรงเนี้ย แต่บอกเลยว่ามันมันมันใหม่ได้กลับมาคืนชีพได้สวยมาก เกินคาดเกินคาด สวยเกินคาดเลยทุกคน อันนี้เป็นสีชมพูเลยนะ สีชมพูสวยๆอันนี้เป็นทองเหลืองนี่ยังแจม
นี่วางกระดาษนะครับเป็นรูปหงส์
เนี่ยดูดิผงทับกระดาษ มือขัดขัดออกหมดเลย เมื่อก่อนตัวมันดำปื้อเลยได้นี่
กลับขึ้นมาใหม่
กลับคืนชีพก่อนและหลังนี่ต่างกันมาก
ได้ประมาณหนึ่ง
ได้ซ้ำนี่กับพ่อใจเลย ใหม่เอี่ยมเลยทุกคนเห็นไหม
ไปกันไปกัน
ตั้งแต่พศสามศูนย์นะคะ
ดูครับกลับขึ้นมาเหมือนเดิม
สภาพตั้งแต่พศสามศูนย์ค่ะ แล้วสภาพมันตอนนี้ก็คือสุดยอดจริงๆ เธอไม่มีวันเปลี่ยน
เราตัวนั้นให้ล้างน้ำเปล่า
สงสัยเขาจะมาคู่กัน สีเดียวกันเลย คน คืนชีพได้แจ่มมากอะได้แค่นี้เหมียวก็พอใจนะทุกคน เพราะว่ามันน่าจะประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วที่เขาซื้อมาใช้แล้ว เอาทิ้งไว้ที่บ้านไม่มีคนดูแลอะเหมียวมาเช่าต่อเหมียวก็เลยเห็นเหมียวก็เลยเก็บมาทำความสะอาดทุกคน โอเคไหม แบบนี้พอใจเนาะ เพราะว่าสภาพก่อนที่เราเจอมันไม่ใช่แบบนี้เลย นี่อีกคู่หนึ่งนี่ตัวนี้ยิ่งแจ่มไปโชว์ โชว์เลย ตัวนี้แจ่มมาก
โอ้โหเหมือนใหม่เลยทุกคน
สวยไหมทุกคน มันเป็นคู่มันก็สวยนะ
คู่
ถ้าขาดออกมาดีๆอ่ะ เนี่ย
ใช้ได้อีกรอบเนาะหลายอีกหลายปี
ก็กลับคืนมาคืนชีพใช้งานได้อีกครั้งค่ะทุกคน
โอเคคลิปนี้ก็
ลองใครมีทองเหลืองก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ เอาไปใช้ดู เกลือน้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำมะนาวค่ะ แช่ทองเหลืองเก่าที่มันหมองคล้ำไว้แล้ว
หนึ่งชั่วโมง
เราก็หนึ่งชั่วโมงเราก็มาทำการขัดเช็ดอีกรอบนึง ถ้าทำบ่อยๆก็คงจะเงาสวยเหมือนซื้อมาใหม่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเพ็ญนภาขอ
โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับนะ
ทำต่ออีกสักนิดนึงนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ